สวัสดีค่ะ วันพระอีกแล้วค่ะ เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดบ่ป้ายี่สิบแปดมกราหกแปดมาใส่บาตรอีกแล้วค่ะ วันนี้วันพระ หลวงปู่กำลังมาค่ะกำลังมาอยู่สี่แยก อยู่สี่แยกพุ่น <laughs> อยู่สี่แยกพุ่นกำลังให้พรบ้านนี้ก็มาสี่แยกนี่ก็คนหลายหลายค่ะ โทรศัพท์กระจากเป็นหยังเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดเออแปลกเด้เป็นน้ำหยังเหรอหึ
เป็นคือกันเขาก็เป็น
เป็นไหม
ถ่ายภาพมองแก้มมองนี่คือกัน
บ่นี่ อันเฮาถ่ายวิดีโอแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวมืดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่น่ะนี่แจ้งคือมันมืดนะ <laughs> นะคะมาค่ะมาใส่บาตรนำกันค่ะ คุยอัน อืม <laughs> หลงแม่ติลูก โอ้ย มาแล้วค่ะกำลังมาค่ะ ตอนนี้ตอนเช้าประมาณหกโมงกว่าหกโมงหกโมงห้านาที หลายเลยค่ะ แต่วันพระเนาะถ้าไม่วันพระก็ธรรมดา ถ้าวันพระก็เยอะหน่อย แต่ว่าปีนี้ใครก็ปีกายปีกายนี่ มันมันบ่แดดเลยเด้กลางเว้นก็บ่มีแดดมันแล้วบ่หนาวแต่ว่ามีมีช่วงหนึ่งบ่เฮ็ดนาปังจำได้อยู่ได้สูบน้ำใส่มีช่วงหนึ่งมันน่ะบ่โดน อันนี้มันมันหลายเที่ยวเนาะอันนี้เนาะอันนั้นมันเที่ยวเดียวห่างเป็นอยู่อาทิตย์หนึ่งเป็นอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ก็เซาแต่ว่าสิบ่มีแดดเลยที่จังซี่เป็นอาทิตย์เดียวนั่นค่ะหลวงปู่กำลังมาแล้วมาแล้วค่ะ หลายคักบ่ค่ะ จุดพุ่นก็หลายเด้จุดอันอยู่ศาลากลางบ้านก็หลายคือกันก็ไปใส่อยู่ซื่อนี่ก่อนก็จังสิไปจังสิไปรับพรหลวงปู่มาค่ะมารับพรนำกันเด้อค่ะเด้อรับพร
อิทิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวสมิตตุ จงสำเร็จโดยสัพพันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปรณโสยถาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณีโสติระโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวความยินดีฉันนั้นสัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอความจันไรทั้งปวงจงนัดไปสัพพโรโคนัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตันตรายโย อันตรายทั้งหลายอย่าได้มีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ
ใส่บ่ใส่บ่นกใส่ไป
แม่นหลวงปู่ก็ตาดี ปุ่นข้างปุ่นก็หลายค่ะ ทางนั้นก็เยอะ มีสุดเลยค่ะ ถนนนี่เป็นถนนเอกถนนหลักค่ะ ถนนสายบุญ ขอบคุณทุกการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวย สาธุ สาธุ สาธุ